น้ำมันปาล์มปรับราคาขึ้นอีกแล้ว พุ่งพรวดจนพ่อค้าแม่ค้าโวย สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดขนาด หนึ่ง ลิตร ปรับราคาขายจาก สี่สิบเอ็ด บาท เป็น ห้าสิบ บาท ในขณะที่น้ำมันปาล์มบรรจุถุงขนาด หนึ่ง ลิตร สินค้าขาดตลาด ในขณะที่ทางร้านค้าได้ขึ้นป้ายแจ้งลูกค้าในการซื้อคนละไม่เกิน สอง ขวด จากการสอบถามพนักงานขายให้ข้อมูลว่าน้ำมันปาล์มบรรจุขวดขนาด หนึ่ง ลิตรนั้นมีการปรับราคามาตั้งแต่วันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และบางยี่ห้อก็ไม่มีสินค้าจำหน่าย น้ำมันปาล์มบรรจุถุงขนาด หนึ่ง ลิตรนั้นยังไม่มีการปรับราคา ยังจำหน่ายถุงละ สี่สิบเอ็ด บาทเหมือนเดิม แต่เมื่อวานนี้ สาม กุมภาพันธ์ ลูกค้าซื้อจนหมด ทำให้วันนี้น้ำมันปาล์มบรรจุถุงไม่มีสินค้าจำหน่าย เป็นเหตุให้ทางร้านต้องมีการประกาศให้ลูกค้าซื้อได้คนละไม่เกิน สอง ขวด หรือ สอง ลิตรเท่านั้น และในวันนี้ก็ยังมีลูกค้าทยอยเข้ามาซื้อกันมากขึ้นเนื่องจากเกรงว่าน้ำมันปาล์มจะขาดตลาด ตอนนี้น้ำมันปาล์มบรรจุขวดขนาด หนึ่ง ลิตรที่มีจำหน่ายเหลืออยู่เพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสองยี่ห้อที่ร้านนำมาจำหน่าย ตอนนี้ไม่มีสินค้านอกจากนั้นน้ำมันปาล์มบรรจุขวดขนาด หนึ่ง ลิตรที่มีการปรับราคาแล้วพบว่ายังมีน้ำมันพืชชนิดอื่นก็มีการปรับราคาเช่นกัน อาทิ น้ำมันองุ่นก็มีการปรับราคาจากขวดละ สี่สิบแปด บาท เป็นขวดละ ห้าสิบเอ็ด บาท ไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไง ลูกค้าบ่นทุกคนว่าปรับราคาสูงมาก จากราคาขวดละ สี่สิบเอ็ด บาท เป็น ห้าสิบ บาท ปรับรวดเดียว เก้า บาทต่อขวดเลย บางคนก็ไม่ซื้อ บอกจะไปซื้อน้ำมันมาเลแทนถูกกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอทคอม